สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับวันนี้ก็ดูคดีของแม่ตั๊กที่ดราม่าทองปลอมนะครับก็ออกรายการโหนกระแสนะครับก็มีผู้ชม ดูพร้อมกันก็ประมาณสัก ห้าแสนคนนะครับก็สรุปง่ายๆนะทองของแม่ตั๊กไม่ใช่ทองปลอม นะเพียงแต่มีปัญหาว่าในการโฆษณาขายสินค้าทางออนไลน์นั้นได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับน้ำหนักทองปริมาณทองส่วนผสมครบถ้วนหรือไม่ ถ้าบอกไม่ครบบอกไม่ครบถ้วนจนทำให้ ผู้บริโภคเอาเข้าใจผิดก็อาจจะถูกกล่าวหาดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องนะโฆษณาเกินจริงโฆษณาไม่ครบถ้วน โฆษณาไม่ถูกต้องก็เป็นกฎหมายสคบก็มีโทษจำคุกและโทษปรับเป็นคดีอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้ก็คงจะต้องไปเป็นหน้าที่ของสคบที่ต้องไปแจ้งคงแจ้งความกันต่อไป นะครับนะก็ฝากสคบนะครับนะนะครับดูแลแม่ค้าออนไลน์หน่อยนะครับทุกวันนี้เยอะแยะนะครับนะครับโฆษณาอะไรต่างๆที่มันเวอร์เกินไปอะไรไปนะฝากด้วยนะครับ นะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปว่ากันต่อไป แล้วก็นะหลังจากที่ออกรายการโหนกระแสเรียบร้อยแล้ว นะทางแม่ตั๊กและสามีก็ยินยอมยินยอมคืนเงินให้กับลูกค้าที่ไม่พอใจในการซื้อสินค้าซึ่งปัจจุบันล่าสุดตอนช่วงเย็นนี่ก็มีลูกค้าไปเอาทองไปคืนจำนวนมาก นะแม่ตั๊กก็คงได้รับความเสียหายทั้งด้านเงินชื่อเสียงจำนวนมากและก็ประกาศชัดเจนนะครับ ยอมรับผิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องต้องแก้ไขปรับปรุงอะไรว่าไปส่วนสาวสองคุณสตังนะครับที่ไปเป็นโต้โผใหญ่ในการรวบรวมผู้เสียหายนะเห็นได้ข่าวว่าจะต้องถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาพรบคอมแล้วก็อาจจะมีการเรียกค่าเสียหายทางแพ่งเรื่องการไขข่าวข้อความเท็จอะไรก็ว่ากันไปก็คงจะถูกดำเนินคดีเดียวดายหน้าบัลลังก์ตามที่เธอโพสต์ไว้ที่เพจของเธอนะครับหลังจากนี้ผมเชื่อว่าอุทาหรณ์คดีของ แม่ตั๊กนะจะทำให้แม่ค้าออนไลน์นั้นปรับปรุงตัวและให้ความสำคัญกับผู้บริโภคมากขึ้นนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์ด้วยครับจุกรูจุกรู